เพิ่มเสน่ห์เพิ่มความแพงให้กับคุณสาวๆนะครับ คุณผู้หญิงท่านไหนที่สนใจจะเฮ้ยเราอยากจะเพิ่มเสน่ห์เราให้มันมากขึ้น ให้เราดูแพงมากขึ้น มีคนสนใจเรามากขึ้น หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขารู้สึกได้ว่าเฮ้ยคุณมีเสน่ห์ในการที่น่ามองน่าเข้าหานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมรวบรวมมาจากประสบการณ์แล้วก็บทความต่างๆนะครับ ที่ มีประโยชน์แล้วผมก็มานั่งวิเคราะห์ก่อนให้มันน่าจะ work เพราะเพื่อนผู้ชายนะครับที่ปรึกษาทั้งด้านจีบสาว จีบผู้หญิงเนาะเขาก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ยชอบผู้หญิงแบบไหนบ้าง และไม่ชอบผู้หญิงแบบไหนบ้าง และบางคนที่เวลามีแฟนไปแล้ว ผู้ชายก็จะมาบ่นเรื่องของผู้หญิงว่าเอ้ยทำไมเขาเป็นแบบนี้นิสัยแบบนี้อย่างนู้นอย่างนี้ ก็เลยรวบรวมออกมาว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรบ้างที่ทำให้คุณผู้หญิงนั้นมีเสน่ห์มากขึ้นวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องนี้ครับผม ผมภูมิพัฒน์รุ่งราศีนะครับ ปัจจุบันเป็นนักจิตวิทยาและเป็น NLP Expert ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา นักธุรกิจด้านการเงินนะครับ วิดีโอนี้ได้พูดถึง how to เป็นเทคนิคครับ จะเพิ่มจะพัฒนาเสน่ห์ของเราให้กับคุณผู้หญิงเนี่ยได้อย่างไรบ้าง ผมจะทำวิดีโอนี้ยาวนิดนึงนะครับ จะไม่ได้แบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะแต่ผมจะอธิบายด้วยว่าแต่ละข้อน่ะทำไมมันถึงทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นเผื่อบางท่านต้องการเหตุผล เพราะถ้าผมมาแต่หัวข้อเฉยคุณอาจจะ เอ้ยมันไม่จำเป็น เช่นทำไมล่ะฉันก็เป็นตัวของฉันอย่างเงี้ย ฉันก็จะอ้วนเตี้ยเหี้ยล่ำดำเหม็น ฉันไม่เห็นต้องเป็นอะไร ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ฉันยังมีแฟนได้เลย นะครับ อันนั้นน่ะ ก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าเราจะพูดถึงคนที่เขาต้องการจะเพิ่มเสน่ห์ เสน่ห์คุณมีอยู่แล้วครับ เพียงแต่เราต้องการเพิ่มเสน่ห์ให้มากขึ้น เพื่อจะมัดใจคนรักของคุณแฟนคุณ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ คุณยังไม่มีหลัวเป็นของตัวเอง คุณยังไม่มีคนมาจีบด้วยซ้ำคุณอยากจะเพิ่มอันนั้นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง นะครับเลยพูดถึงอันนั้นใครที่คิดว่าอันนี้มีประโยชน์ก็ดูต่อนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนไปนะครับ เป็นประโยชน์กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำด้วย นอกจากวิดีโอที่ตามง้อขอคืนดีเนี่ยก็น้องผมนะครับ ที่เป็นโค้ชชี่ผมเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ย พี่หนูอยากได้เรื่องนี้ เรื่องที่เอาไว้เพิ่มเสน่ห์รู้เป็นวิทยาทานเอาไว้ใช้เนาะ ได้เลยจัดไปให้นะครับ ข้อที่หนึ่ง เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ เราสาวๆเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณต้องรู้เขารู้เราก่อน รู้เขารู้เราคือคุณต้องรู้ความต้องการของผู้ชายก่อนครับ เราพูดถึงท่านเสน่ห์ที่ทำให้เพศตรงข้ามสนใจจริงไหม รู้ความต้องการของผู้ชายก่อนครับว่าเขาชอบอะไรแนวไหนยังไงก่อน เราจะได้1พัฒนาอันนั้น2ลดอะไรที่เขาไม่ชอบลง รู้เขารู้เราครับ ว่าเป็นแบบไหนโดยเฉพาะ target คุณเช่นคุณเห็นแล้วว่าตอนนี้มีคนมาจีบคุณ มีคนมาจีบคุณแล้วคุณก็ เริ่มมีใจแล้วเริ่มโอเคแล้ว คุณจะทำยังไงให้เขาเนี่ยชอบคุณมากขึ้นให้คุณดูแพงในสายตาเขาให้คุณน่ะ ดูว่ามีเสน่ห์แล้วเขาอยากที่จะ ลงหลักปักฐานอยากจะแต่งงานอยากจะคบอยากจะมีคุณเป็นแม่ของลูกไม่ใช่แค่โผล่มาปุ๊บแล้วก็แค่อยากจะได้คุณคืนเดียวแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยการเพิ่มเสน่ห์เนี่ยครับถ้าใครบอกว่าแค่สวยอย่างเดียวก็จบ ผิดนะครับอันนี้ผิด คุณเคยเจอไหมครับคนบางคนที่หน้าตาดีมากเลยสวยมากเลยพูดออกมาแต่ละคำเนี่ยคุณแทบจะวิ่งหนีเลย พูดจาแบบโอ้โหไม่ไหวเลยฉะนั้นไม่สวยไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งนะ รู้เขารู้เราก่อนคุณต้องรู้ก่อนว่าคนที่คุณเนี่ยเล็งอยู่สนใจอยู่ target คุณเนี่ยหรือผู้ชายแบบ mass mass เลยแบบว่า แบบผู้ชายทั่วไปเลยเขาชอบอะไรบ้างเพื่อเราจะได้พัฒนาอันนั้นและลดที่มันไม่ใช่ลง ถ้าคุณไม่ทำตามตลาดตามที่โจทย์ของตลาดมันต้องการ ยังไงคุณก็ไม่ได้มันเหมือนขายของอ่ะคุณจะเอาของไปขายแต่เขาไม่มี need เลยเขาไม่มีความต้องการเลยเช่น คุณมีแอร์คุณอยากขายแอร์มากเลยคุณเอาไปขายที่ประเทศที่มันหนาวโคตรๆอ่ะ阿拉สก้าอย่างเงี้ย มันยังไงก็ขายไม่ได้นึกออกไหมฉะนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับคุณก็ศึกษากันไปนี่ก็เป็นเพิ่มเป็นเทคนิคเนาะ2ต้องรู้จักเป็นคนคิดบวกครับเริ่มที่ความคิดก่อนเลยเริ่มที่ความคิดก่อน คิดบวกคิดบวกไม่ใช่มองโลกในแง่ที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพ้อหรือว่าเป็นอะไรที่โลกสวยนะครับคิดบวกคือเราเลือกมองด้านบวกทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีสองด้านเสมอเหรียญมีสองด้านเสมอ แต่คนที่มีเสน่ห์เขาจะเลือกมองเฉพาะด้านที่เป็นด้านดี เช่นคุณโดนหมาไล่กัดคุณก็อาจจะมองโอ้นี่เป็นโอกาสดีที่ฉันได้ออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วคุณโดนไล่ออกอ๋อนี่เป็นโอกาสดีที่ฉันจะได้หางานใหม่งานที่ใช่กับฉันมากขึ้น คุณ สถานการณ์โควิดที่คุณต้องอยู่บ้านอาจจะต้อง live without pay คือไม่ได้เงินเดือนด้วยอ๋อก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ศึกษาพัฒนาเราได้รู้ว่าการทำงาน บางอย่างเป็นลูกจ้างเขาอย่างเดียวเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงเลือกมองด้านดีครับ เพราะเรามองด้านร้ายก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณมองด้านดีมันเป็นเสน่ห์ยังไงล่ะเมื่อผู้ชายมาจีบคุณเขาจะมีเรื่องปรึกษา ผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานะครับแล้วผมก็จะปรึกษาแฟนผมปรึกษาผู้หญิงปรึกษาคนรักของผมว่า ผมเจอเรื่องแบบเนี้ย ทำยังไงผมก็เลยดูว่าเขาจะตอบมาแบบไหนถ้าเขาตอบมาแบบที่มันไม่ค่อยได้ใช้สมองเท่าไหร่นะตอบมาแบบที่มันไม่ได้สร้างสรรค์ผมก็ไม่เอาเขาตอบได้แบบว่ะเขามองในอีกด้านหนึ่งทำให้เราใจเย็นลงได้ ผู้ชายบางทีมันร้อนผู้หญิงก็ต้องเย็นผู้หญิงร้อนบางทีผู้ชายก็ต้องเย็นมันก็ต้องช่วยกันไปนะครับฉะนั้นเลือกมองในแง่ดีเนี่ยมันช่วยคุณได้หลายกรณีมากๆฝึกครับถ้าตอนนี้คุณเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายมาตลอดอะไรก็แย่ไปหมดโอ้ยเงิน 5,000 ก็ไม่ได้นายกก็อะไรก็ไม่รู้คุณมองในแง่ร้ายตลอดเนี่ยเสน่ห์ของคุณก็จะลดลงครับเลือกมองในแง่ดี 3พูดจาไพเราะครับพูดดีๆพูดให้มันไพเราะพูดให้มันเพราะ พูดให้มีหางเสียงให้มันมีคำต่อท้ายเช่นคะขาค่ะ พูดแบบนี้ครับพูดให้มันดีรวมถึงขอบคุณขอโทษฝึกให้มันเป็นนิสัยครับมันคือเสน่ห์ครับ เรียบง่ายมากๆถ้ามีผู้ชายมาจีบคุณนะสมมุติมีผู้ชายมาจีบคุณแล้วเขาเนี่ยพูดจาไม่เพราะเลยพูดจาหยาบคายเลยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแมนโหแบบนั้นก็ได้ จริงไหมครับแต่ถ้ามันแบบ ถ้า 100% นะครับ 100% กับผู้ชายที่เขาพูดจาให้มันเพราะหน่อยพูดที่มันดูมีสกุลลุนชาติพูดจาดีๆครับเขาบอกกิริยาส่อสกุลเนี่ยคำพูดมันก็ส่อเหมือนกันว่าเขาเป็นคนแบบไหน และส่วนใหญ่นะครับคนดีๆเขาไม่พูดแย่ๆก่อนหรอกครับไปดูดารา นางเอกอะครับน้องแต้วเนี่ยด่าไม่เป็นด้วยคำหยาบไม่มีด้วยแอปทักษะออนเนี่ยคุณแทบไม่เห็นเขาด่าเลย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเป็นคนที่แบบสวยและดูแพงเราพูดถึงการมีเสน่ห์แล้วแพงนะครับถ้าคุณอยากมีเสน่ห์แล้วถูกอีกเรื่องนึงนะผมไม่ได้สอนอันนี้นะ พูดจาให้ไพเราะครับเพื่อคุณจะได้แพงขึ้นทำตัวให้อยู่บนสยามพารากอนทำตัวให้อยู่ในเกสรพลาซ่าครับอย่าทำตัวอยู่บนตลาดนัด ถ้าคุณอยู่ตรงตลาดนัดคนเดินตลาดนัดกับคนเดินห้างคนละคนกันเคลียร์นะเคลียร์นะฉะนั้นคุณต้องฝึกครับพูดจาให้เพราะ มีหางเสียงขอบคุณครับขอบคุณครับฝึกไปเรื่อยๆครับตอนเด็กๆเราฝึกมาหมดแล้วโตขึ้นมาบางทีมันอาจจะก้านโรคแล้วมันก็แบบเฮ้ยฉันอยากเป็นของฉันอย่างนี้อ่ะก็เป็นอย่างนี้มันก็เลยไม่มีเสน่ห์ไงเอาแบบนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ 4เป็นคนดีมีน้ำใจครับรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันรู้จักการทำบุญรักสัตว์ให้จิตใจคุณมันดีครับ เมื่อจิตใจมันดีเนี่ยที่คิดดีจิตใจดีคำพูดดีเนี่ยครับมันจะทำให้คุณน่ะเปล่งออร่าออกมาที่มัน น่าเข้าหาน่าเข้าใกล้มีเสน่ห์ ไม่เหมือนกับคนที่ตบเด็กเตะหมาท้าหญิงชกเจอคนแก่ก็ด่าเขาไม่ใช่นะครับคนละอันอันนั้นน่ะยิ่งทำให้ถูกลงจำไว้ครับวิดีโอนี้เราทำให้แพงขึ้นมีเสน่ห์และแพงขึ้นไปอยู่ที่ตามเกสรไปอยู่ที่ตามห้างแพงๆไม่ใช่อยู่ตามตลาดนัดนะครับเพราะคนเดินคนละแบบกัน แต่ถ้าคุณอยากได้แบบนั้นก็ไว้ผมไม่สอนนะผมอยากให้คุณได้อะไรดีๆกับชีวิตเนาะ ข้อที่5ข้อนี้สำคัญมากเลยคือสวยนะครับสวยในที่นี้ สวยในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปทุบหน้าเหลาคางอะไรพวกนี้นะ คนเราสวยในแบบของเราได้แต่ต้องรู้จักดูแลตัวเองครับสะอาดดูแลผิวพรรณ ดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากๆครับดูแลตัวเองเนี่ยมันก็มีการออกกำลังกายไม่ใช่ปล่อยให้อ้วนฉุไม่ใช่ปล่อยให้แบบผิวกระดำกระด่างคุณต้องดูแลตัวเองครับผู้ชายเขามองนะครับว่าถ้าตัวคุณเองยังไม่ดูแลเนี่ยมันจะดูแลเขายังไงจะดูแลลูกยังไง เขาดูนะครับ ฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีดูแลตัวเองให้สวยครับถ้าใครบอกไอ้ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละฉันอยากที่จะ ได้คนที่เข้ามาแบบที่เขารับในแบบที่ฉันเป็นได้เอาเถอะเอาที่สบายใจคุณอยากขายแอร์ที่阿拉สก้าก็เอาที่สบายใจเถอะครับถ้าคุณยังรอผลลัพธ์อยู่โหไม่มีคนเข้ามาจีบเลยมันไม่มีคนมาสนใจเลยมันมีแต่ความเหงา เพราะคุณ รอให้ใครสักคนหนึ่งครับเขาเห็นในแบบที่คุณน่ะ เป็นจริงๆซึ่งอันนั้นน่ะมันอยู่ด้านหลังมันต้องเอาภาพโฆษณาเพื่อการตลาดเนี่ยให้เขาเห็นก่อนฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีไม่จำเป็นต้องไปทุบหน้าไม่จำเป็นต้องไปทำศัลยกรรมอะไรมากมายนะครับออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ตื่นเช้าพูดคิดทำที่มันดีๆอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยผิวพรรณคุณจะเริ่มเปล่งปลั่งขึ้นและมันจะเริ่มทำให้คุณดูดีขึ้นอย่างน้อยเนี่ยอย่าให้อ้วนเกินไปหรืออย่าให้ผอมเกินไปอันนั้นน่ะมันดูไม่ดีเดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณป่วยอีก นะครับมีโอกาสเสี่ยงเป็นเบาหวานอีกโอ้โหสารพัดฉะนั้นสวยในแบบของคุณเอง นะครับข้อที่6พัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับพัฒนาตัวเองอยู่เสมอคุณลองนึกสภาพนะ คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมากเลย แต่คุณมีการศึกษาระดับม.3 กับ คุณอีกคนหนึ่งอ่ะหน้าตากลางๆอ่ะแต่จบด็อกเตอร์คุณว่าผู้ชายสนใจคนไหนมากกว่ากัน การศึกษามีผลนะครับการพัฒนาตัวเองมีผลมันไม่ใช่แค่วุฒิการศึกษาครับแต่มันเป็นวิธีคิดวิธีแก้ปัญหาวิธีที่เขาพัฒนาตัวเองวิธีเขาต้องมานะพยายามแล้วก็ไม่หยุดเติบโต ยุคปัจจุบันเนี่ยจะมาสวยอย่างเดียวแล้วรอเพื่อจะให้ผู้ชายรวยๆสักคนหนึ่งอ่ะ เอาไปแต่งงานเอาไปอยู่ด้วยเนี่ย ถ้ามันง่ายแบบนั้นมันก็คงไม่ต้องมีวิดีโอแบบนี้มันก็คงไม่ต้องมีคอร์สหาคู่มันก็ต้องไม่มีบริษัทที่มันต้องมานั่งทำหาคู่ใช่ไหมไม่ต้องมี Tinder ไม่ต้องมีอะไรพวกนี้ฉะนั้นการพัฒนาตัวเองมันเป็นปัจจัยหนึ่งครับเพราะถ้าคุณอยากได้คนดีๆเข้ามาเป็นมีเสน่ห์แล้วคุณแพง คนที่เขาเข้ามาเขาก็จะแพงไปด้วยเขาก็จะดูว่าคุณน่ะช่วยเขาแก้ปัญหาในชีวิตเขาได้ไหม แก้ปัญหาในบ้านแก้ปัญหานอกบ้านได้ไหมบางทีเขาไปทะเลาะกับลูกค้ามาทะเลาะกับเจ้านายมาเขาไปทะเลาะกับ อะไรต่างๆข้างนอกไปเผชิญโลกข้างนอกมาคุณมีความสามารถในการช่วยเขาแก้ปัญหาได้ไหมไม่ใช่แค่นั่งนิ่งเงียบอะครับ มีการพัฒนาตลอดเวลาอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ครับอย่างดูวิดีโอผมเนี่ยก็เป็นช่วยให้คุณพัฒนาได้นะครับ 7รู้จักแต่งตัวให้เข้ากับกาลเทศะรู้จักแต่งตัวครับไม่ใช่ว่าชุดเดียวไปทุกงานงานแต่งงานบวชงานศพแบบนั้นไม่ใช่นะครับไม่ได้จำเป็นต้องแต่งตัวแพงด้วยแต่ต้องแต่งตัวให้เป็นเช่นคุณมีรูปร่างที่ค่อนข้างหนาเอวหนาเสื้อไม่ควรจะเป็นลายทางควรจะเป็นลายขวางหรืออะไรแบบเนี้ยเพื่อให้มันดูโอเคใส่เสื้อสีนี้แล้วเราอ้วนใส่เสื้อสีนี้แล้วเราผอมเข้าวัดต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยไปงานแต่งต้องแต่งตัวแบบไหน ต้องรู้จักแต่งตัวรู้จักกาลเทศะครับ การรู้จักแต่งตัวมีกาลเทศะรู้จัก เวลาเนี่ยมันทำให้คุณมีเสน่ห์แตกต่างจากคนอื่นเพราะคุณเริ่มคิดละเอียดอ่อนมากขึ้นคุณมีความละเอียดอ่อนในตัวคุณเองละเอียดอ่อนกับคนที่เข้ามาฉะนั้นมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์แตกต่างแน่นอน ผู้หญิงนะครับถ้ารู้จักแต่งตัวให้มันถูกกาลเทศะเนี่ยคุณรู้ว่าช่วงไหนคุณต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยไปวัดคอเนี่ยมีชิดแต่งตัวเนี่ยเพื่อให้มันเคารพสถานที่เขาก็จะเคารพให้เกียรติคุณ พอไปทะเลไปสระว่ายน้ำคุณก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำให้มัน ดูสวยให้มันดูดึงดูด ขืนคุณไปแต่งแบบโอ้โหใส่ผ้าถุงไปว่ายน้ำไปวัดมึงใส่ขาสั้นมันก็ไม่ใช่ไหมมันก็บ่งบอกว่าแบบหูนี่กูจีบใครอยู่วะเนี่ยนึกออกไหมครับทำให้เสน่ห์ตัวเองมากขึ้นให้มันแพงขึ้น 8ทำตัวเนี่ยให้มันแพงน่าทนุถนอมอันนี้เป็นเทคนิคลึกมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะทำตัวให้แพงทำตัวให้น่าทนุถนอมต้องเริ่มตั้งแต่วิธีพูดวิธีคิดพวกนี้แหละครับแต่คุณต้องงดเรื่องลามกครับ กับคนที่เข้ามาจีบกับคนอื่นที่มีระยะห่าง ถ้าคุณอยู่กับเพื่อนสนิทผมไม่ว่าเลยนะถ้าคุณจะทะลึ่งเฮฮาเพราะผมรู้จักน้องหลายคนสาวๆสวยๆหลายคนทะลึ่งตึงตังโอ้โห หนักอะหนักกว่าผู้ชายอีกบางทีแต่ อยู่ในที่ที่ควรอยู่ในกาลเทศะที่ควรอยู่กับเพื่อนสนิทพูดได้อันนี้มันโตมาด้วยกันพูดได้ครับแต่อย่าพูดพร่ำเพรื่อไปให้คนที่แบบเขากำลังมองคุณเขากำลังเห็นคุณอยู่เนี่ยเหมือนแบบเฮ้ยตอนแรกเขาเห็นคุณอุ้ยเหมือนนางฟ้าเลยอยากได้เป็นแม่ของลูกพูดออกมาทีโพะโพะโพะ มันจะลดราคาคุณลงเลยครับมันจะทำให้ความแพงมันลดลงฉะนั้นต้องงดเรื่องพวกนี้งดคำหยาบด้วย อย่าติดครับพวกคำหยาบไอ้ ที่มันหยาบเกินไปอ่ะเอี้ยอาเอวอวยอะไรพวกนี้ อย่าติดคำพวกนั้น นะครับให้อุทานเป็นคำอื่นที่มันดูมีสกุลลุนชาติขึ้นมาหน่อยเช่นอุ๊ปส์ขอโทษค่ะ เจริญเถอะจ้า อะไรแบบเนี้ยถ้าโกรธก็ อวยพรมันไปอะไรแบบนี้นะครับ ต้องรู้จัก ทำตัวให้แพงขึ้นจำไว้นะครับเราให้อยากมีเสน่ห์ของแพงมีเสน่ห์กว่าของถูกแน่นอน จำไว้นะครับ ส่วนถัดมา เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง หลายคนนะครับมีปัญหาตั้งแต่ในวัยเด็กจนโตมาเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองเช่นมองว่าตัวเองไม่ดีพอไม่สวยไม่เก่งไม่รวย คุณต้องมั่นใจในตัวเองก่อนครับว่าคุณยอดเยี่ยมพอโดยวิธีการฝึกความมั่นใจในตัวเองดูจากเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าครับเช่นถ้าคุณมีเงินเดือนอยู่คุณก็ไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่มีเงินเดือน ถ้าคุณเนี่ยมีเสื้อผ้าใส่สวยๆอยู่คุณก็เปรียบเทียบกับคนที่เขายังไม่มีเสื้อผ้าใส่ด้วยซ้ำถ้าคุณเนี่ยมีอวัยวะครบ32อยู่มีจมูกมีหูคุณก็เปรียบเทียบกับคนที่เขาแทบจะไม่มีอวัยวะครบด้วยซ้ำคุณก็จะมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นได้ แล้วคุณก็ยอดเยี่ยมแบบนั้นอยู่แล้วนะครับต้องเชื่อมั่นก่อน ส่วนถัดมา คุณต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ข้อที่10นะครับเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ทำมาหากินได้ ไม่ใช่ว่าถ้าไม่มีผู้ชายกูตายไปเลยแบบนั้นไม่ได้นะครับผมเจอหลายคนมากๆเลยที่รู้จักกันแต่มันเป็นความผิดพลาดของเขาในการที่เกิดจากการแต่งงาน โดยที่พอแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยฝากชีวิตไว้เลยที่ผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้มันก็ไม่ใช่ความผิดหรอกเนาะแต่มันกลายเป็นว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ในด้านสถาบันครอบครัวแต่งงานมีลูกปุ๊บเลิกกันโพะ ก็โดนเทเลย แล้วเขาก็ต้องลาออกจากหน้าที่การงานที่ดีออกมาด้วยซ้ำอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวเขาเนี่ยขาดเสน่ห์ลดลงและขาดความมั่นใจในตัวเองขาดการไปทำงานต้องมาเริ่มต้นใหม่ทำงานใหม่เลย ฉะนั้นคุณต้องมีงานมีอาชีพที่จะสามารถดูแลตัวเองได้ครับอย่าหวังว่าเฮ้ยผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแล้วคุณจะได้แบบเฮ้ยเนี่ยไปทั้งชีวิตมันยากครับสมัยนี้เพราะว่าผู้ชายเขาก็ดูเหมือนกันว่าเอ๊ะ แล้วคนนี้เขามาส่งเสริมให้เราเจริญเติบโตขึ้นหรือเขามาทำให้เราแย่ลง นะครับถ้าคุณต้องการให้มีเสน่ห์คุณก็ต้องไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแบบที่ว่าเนี่ยเพราะมึงมีกูเนี่ยชีวิตมึงได้ดีขึ้นแบบนั้นแต่คุณต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนอย่างน้อยก็ดูแลตัวเองให้ ปลอดภัยถ้าไม่มีคนดูแลเราเนี่ยเราสามารถดูแลตัวเองได้เนาะ แล้วคุณจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วย ต่อมานะครับข้อที่12ใช่ไหม11 12นี่แหละ เป็นผู้ฟังที่ดีครับ เป็นผู้ฟังที่ดีผมรู้ครับตอนแรกๆเวลาผู้ชายจีบผู้หญิงเนี่ยผู้ชายมันจะฟังเยอะ และผู้หญิงเนี่ยก็จะมีเรื่องเม้าท์มอยเรื่องคุยคุณก็จะชอบคนที่เขามานั่งฟังคุณเข้าใจคุณใช่ไหม เช่นกันถ้าคุณอยากเพิ่มเสน่ห์คุณต้องฝึกฟังให้เยอะขึ้นรู้จักเขาให้มากขึ้นถ้าเขามาจีบคุณถ้าเขารู้สึกส่งสัญญาณมาแล้วคุณอยากจะทำให้เขารู้สึกประทับใจคุณนะ คุณลองถามเขาครับว่าแล้วเขาเป็นมายังไงเขาทำอะไรมาก่อนบ้าง ทำคือศึกษาเขาฟังเขาเยอะๆจะได้รู้จักเขารู้เขารู้เรากลับไปข้อแรก แล้วข้อที่13นะครับ คือ นอกจากรู้เขารู้เราแล้วต้องฝึกชื่นชมครับไอ้คำพูดที่เราใช้เนี่ยต้องฝึกชื่นชมเขาด้วย ผมเจอเคสหนึ่งนะครับผู้หญิงที่เขามีเสน่ห์มากๆเลยคือเขาเนี่ยนอกจากฟังแล้วเขายังชื่นชมผู้ชายคนที่มาคุยด้วยผู้ชายเนี่ย ติดนะครับรู้สึกว่าแบบเฮ้ยขาดคนที่ฟังแล้วชื่นชมเขา เพราะผู้ชายบางคนมันขาดครับมันโตมาแบบที่ขาดความมั่นใจในตัวเองมันต้องการคนชมพอมันมีคนชมมันก็รู้สึกดีจังเลยมันก็ติดคำชมแบบนั้นปรากฏว่าพอผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่ในชีวิตเขานี่แทบตายแล้วเพราะรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างมันขาดความมั่นใจไป โดยสรุปคุณทำตามนี้ ค่อยๆปรับค่อยๆพัฒนา บางเรื่องคุณอาจจะมีอยู่แล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆเรื่องคุณมีอยู่แล้วครับแค่บางเรื่องคุณอาจจะไม่ได้ทำมันมากพอหรือบางเรื่องคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ make sense มากพอที่จะพัฒนามัน แต่ถ้าวันนี้คุณอยากได้ผลลัพธ์ให้คุณแพงขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นไม่ใช่แค่กับ หนุ่มๆแต่ใช้ได้กับเรื่องงานใช้ได้กับผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นที่รัก มันทำได้หมดเลยครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กดไลค์กด Subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนไปเป็นวิทยาทานเป็นบุญนะครับแล้วก็ร่วมบุญกันผมคิดว่าผมคงทำเอาความรู้พวกนี้ไว้แบ่งปันเพื่อเป็นวิทยาทานเผื่อผมตายไปจะได้มีความรู้ดีๆทิ้งเอาไว้นะครับเจอผมใหม่ภูมิพัฒน์รุ่งราศีสวัสดีครับ